สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ครับครูชื่อครูฟุกนะครับวิพัฒน์ทุ่งสุขครับ
ชื่อครูไอครับ
ครูมิมี่ค่ะ
ชื่อครูเนทค่ะ ครูพิมพ์ค่ะ
มาพูดไปหัวข้อ
อ่าในในคาบนี้ครับจะเป็นสาระของแคลคูลัสนะครับจะเรียนเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับอ่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันอ่าฟังก์ชันเนี่ยก็คือการหาความชันของเส้นโค้งนะครับอ่าก่อนก่อนที่เราจะเรียนเรื่อง
ครูอาค่ะ อ่าอ่า
อะไรครับ เดี๋ยวได้อ่ะ
ก่อนก่อนที่เราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องรู้ที่มาและประโยชน์ของมันก่อนอ่าที่มาของมัน อะไร อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ก็คืออนุพันธ์เนี่ยก็คือการหา ความชันของเส้นโค้งมีมีประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์ ในการหาความเร็วอัตราความเร็วแล้วก็ จะมีประโยชน์ในวิศวกรรม
อืม
อ่า หรือจะมีประโยชน์ในทางสถาปัตย์ในการพวกคำนวณก่อสร้างหรือการหาความเร็วอัตราเร่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าอนุพันธ์เนี่ยมีการหาหรือคิดยังไง
ครับ ขอบคุณสำหรับคุณครูฟุกครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนการหาอนุพันธ์โดยใช้บทนิยามของฟังก์ชันเนาะ บทนิยาม อุ้ยไม่นานใช้บทอะไรดี บทนิยาม ของ
จดไหมคะ
อนุพันธ์ โอเค บทนิยามของอนุพันธ์
จดนะคะ
ฮะ
จดจดไหมจดไหม
ไม่ ไม่ไม่ต้องจดครับ ไม่ต้องจดนั่งฟังอย่างเดียวเลยครับ นะครับ บทนิยามของอนุพันธ์ครับ จะสามารถหาได้จากฟังก์ชันตัวนี้เลยเนาะ ดังนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ เอ้ยเท่ากับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ ของฟังก์ชัน f(x) บวก h ลบกับฟังก์ชัน x เนาะ ส่วนด้วยทั้งหมด h ดังนั้นถ้าเราต้องการหาค่าอนุพันธ์เนี่ยผ่านบทนิยามเนี้ยเราจะต้องหาได้จากฟังก์ชันนี้หน้าตาที่เป็นหน้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ อันดับแรกเราเราต้องรู้บทนิยามก่อนของอนุพันธ์ก่อนเนาะแล้วเราก็มาดูตัวอย่างกันเลย โอเค ดังนั้น ดังนั้นเมื่อเราเมื่อเรารู้บทนิยามของการหาอนุพันธ์แล้ว เรามาลองทำตัวอย่างดูสำหรับตัวอย่างนี้จะให้นักเรียนดูกันนะครับ จะมีข้อนี้เลยครับ โอเค เอา ถ้า ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสอง จงแสดง ว่า f prime x มีค่า เท่ากับ สอง x โอเค อ่า เราจะสามารถหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน h f prime x เนี่ย โดยการใช้นิยามของอนุพันธ์จะมาดูกันเลยก็คือวิธีทำเนาะ
ครูคะ
ค่ะ
คือเด็กนักนักเรียนไม่เข้าใจว่า f prime x คืออะไรค่ะ
f เออ f prime x ก็คืออนุพันธ์ของ f(x) ครับ อนุอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของ f(x) ครับ โอเค มาดูวิธีทำกันนะครับ
นั่น
วิธีทำอ่ะเราเรารู้เรารู้บทนิยามของเขาเนาะ
อ่า
เราก็เขียนบทนิยามไว้เลย เป็นถ้าถ้าเราจะใช้ใช้บทนิยามเราก็เขียนเป็น
F A
f อนุพันธ์ของ f(x) เนาะ
ห้า
เท่ากับลิมิต
X อ่ะ
ของ
X
h เข้าใกล้
เข้าใกล้
อ้าวไม่ต้องเขียน
ศ
ศูนย์
ูนย์
ก่อนเหรอ
โดย f
X
x บวก
บวก
h
H
ลบ
ลบ X
ฟังก์ชันของ
X
f(x) ส่วนด้วย h ใช่ไหม
H ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้จะทำอะไรต่อ เราจะมาแทนฟังก์ชัน f(x) เราจะมาดูก่อนว่า f(x) ของเราคืออะไร f(x) ของเราคือ
X กำลังสอ
กำลังสอง
x กำลังสองใช่ไหมอ่า
ง
เราก็ทดไว้ตรงนี้เนาะ ทด อ่ะ ดังนั้น f x บวก h ของเราจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เราก็มันทำให้ที่ว่าปากกาหายไปอ่ะ ที่ว่าอยากชี้ให้ดูแล้วก็หายไป
อ๋อ
อ๋อ โอเคครับ ไปดูสิ โอเค เราก็เราก็ดูตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค แล้วเราก็ไปแทนค่าเนาะ เป็น x บวก h ทั้งหมดกำลัง
สอง
สอง ต่อไปเรามาดูตัวนี้ต่อใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้ไปแทนใช่ไหม
ค่ะ ห้า
เป็น
X
ฟังก์ชันของ f(x) จะได้เท่ากับ
X กำลังสอง
x กำลัง สองโอเค เราก็ได้มาหมดทุกอันแล้วเนาะ เราก็มาเขียนกัน
ค่ะ
อ่ะ โอเค อนุพันธ์ของ f x เท่ากับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์เนาะ เป็นอะไร x
X บวก H
บวก h ทั้งหมด
กำลังสอง
ลบด้วย
X กำลังสอง
f(x) ใช่ไหม
ใช่
โอเค ไม่อยากจะรู้ ก็คือกับตัวเองครับ ส่วนด้วย h ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อ่ะ พอเราแทนค่าปุ๊บ แล้วเรามาแทนค่าในสูตรกัน โอเคเนาะ โอเค
ค่ะ
อ่ะ ครับ ไม่ ผม ผมมานั่งอ่านเมื่อกี้ไป โอเค เราก็จะได้อะไร เราก็จะได้อะไร อ่ะ เขียนลิมิตไว้ก่อน เรายังไม่ได้ เรา เราเรียนเรื่องลิมิตไปแล้วเนาะ เราก็มีความรู้เรื่องลิมิตเนาะ เขาบอกว่า h เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดู
อ่ะ
เรามาดูสมการของเราก่อน เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ อันนี้คือ x บวก h กำลังสองเป็นอะไร
เนี่ย
เป็นกำลังสองอะไร
สมบูรณ์
โอเค อ่ะ จะได้ว่าเป็น
x กำลังสองบวกสอง x h บวก h กำลังสอง
x กำลังสองบวกสอง x h บวก h กำลังสอง โอเค อันนี้ก็ตัวนี้เนาะ
อ่า
ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ก็กลายเป็นตัวนี้ อ่ะ แล้วก็ลบด้วยอะไร
x กำลังสองบวก h
ส่วนทั้งหมดคือ โอเค มีตัวไหนหายไปบ้าง
x กำลังสอง
กับลบ x กำลังสองใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วเรา แล้วเราสามารถดึงอะไรออกมาได้
ดึง h
h ใช่ไหม อ่า เป็นเท่ากับลิมิตของ h
h
เข้าใกล้
ศูนย์
เหลือ
h
ดึง h ออกมาใช่ไหม
ใช่
เหลือสอง
สอง x บวก h ส่วน
h โอเค
h
อ่า แล้วทำอะไรต่อ
ตัดกัน
หารกันเนาะ h หารกันตัดกันเนาะ h กันเนาะ จะได้เท่ากับ
ลิมิตของสอง x บวก h เมื่อ
สองเอ็กซ์บวกเอช
h เข้าใกล้ศูนย์
บวก h เนาะ โอเค อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราหาได้แล้วใช่ไหม
ได้
อ่ะ เราก็ใช้ความรู้เรื่องลิมิตเนาะ
ค่ะ
จะได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ครูให้ x x เท่าไหร่วะ
h เข้าใกล้ศูนย์เนาะ
สองเอ็กซ์บวกศูนย์
ก็จะกลายเป็น
สอ
สอง
ง
x
x บวกศูน
บวกศูนย์เออ
ศู
ย์
นย์
บวกศูนย์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเท่ากับ
สอง
x เนาะ ดังนั้น เอ่อ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้ก็จะเท่ากับ
สอง x
สอง x โอเค อ่ะฮะ ครับ อ่ะ เรามา มาดูอีกข้อนึงกันนะครับ
ค่ะ
อีกข้อ อีกข้อเดียว อีกข้อเดียว
ใช้นิยามใช้นิยามหาโคตรยาว
เนาะ
ใช้นิยามหาโคตรยาว
ถ้า
ลืมเลย
ฟังก์ชัน อ่าฮะ
เคยใช้นิยาม
ฟังก์ชันของ f(x) เท่ากับ เอ่อ รากที่สองของ x จงแสดงว่า อนุพันธ์ของ f(x) อนุพันธ์ที่หนึ่งของ f(x) นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับรากที่สองของ x เมื่อ x มากกว่าศูนย์อ่าทำไมถึงบอกว่าเมื่อเมื่อใช่ไหมเพราะว่าตรงเนี้ยเราจะต้องมีเงื่อนไขนิดนึงเนาะอ่าโอเคครับเราก็มาทำกันเลยวิธีทำโอเคเรามีอะไรบ้างเรามีบทนิยามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเขียนบทนิยามไว้ว่าอะไร f
F prime x
เท่ากับ
ลิมิตของ
ของ h
เข้าใกล้ศูนย์
ของ
x
x บวก
h
ลบฟังก์ชัน f(x) เนาะฟังก์ชัน x ส่วนด้วย h ใช่ไหม
ใช่
อ่าถ้าว่าอะไรวะถ้าเราใช้เงื่อน
โอ้ยมันเก่งมากเลยวะ
ถ้าถ้าถ้าเราเราสามารถหาอนุพันธ์ของ f(x) ตัวเนี้ยว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองรากที่สองของ x เนาะเนี่ยรากที่รากที่สองของ x เนี่ยตัวเนี้ยโอเคได้ผ่านบทนิยามของตัวของตัวอนุพันธ์เลยอ่ามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงเหมือนเอ่อวิธีแบบอันเนี้ยไม่ยากเลยเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเราก็จะได้เป็นอ่าเราก็เขียนสูตรแล้วเนาะเราจะมาดูกันว่าเราจะแทน f(x f(x บวก h เนี่ยตัวเนี้ยด้วยอะไรเมื่อกี้โจทย์เราบอกว่าอะไร f(x เท่ากับรากที่สองของ x ใช่ไหมก็มาทดกันเรามาทดกันก่อนก่อนเราจะแทนค่าทดอ่ะ f x บวก h ของเราจะได้เท่ากับ
รากที่สอง
รากที่สองของ x บวก h ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ฟังก์ชันของ f(x) จะได้เท่ากับ
รากที่สองของ
x ตัวเดียวเนาะอ่ะเราเราได้เราได้ฟังก์ชันแล้วใช่ไหมเอ้ยเราได้เราแทนค่าได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาเอาพวกเนี้ยไปแทนในบทนิยามที่เราเขียนไว้เลยเนาะโอเคมาดูกันอ่ะลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์เป็นอะไร
รากที่สอง
รากที่สองของ x
บวก
บวก h ลบด้วย
รากที่สองของ
x ส่วนด้วย
h
โอเคอ่ะ ครูแทนครูแทน x บวก h เนาะลงไปใน fx เราก็จะได้เป็นตัวนี้ตัวที่เราเขียนไว้ ตึ๊บเนาะโอเคอ่ะดังนั้นต่อไปเราจะต้องทำการหาค่าลิมิตของของก่อนนะก่อนทำไมพี่เขียน ก่อนนี้ใช่ไหมเราจะต้องใช้การประมาณใช้ประสบการณ์ในการหาลิมิตถ้าเราหาลิมิตคล่องก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคอ่ะเรามาหาค่าลิมิตลิมิตที่ต้องใช้เนาะเอาความรู้เรื่องอะไร
ลิมิต
เรื่องเดี๋ยวความรู้เรื่องอะไร conjugate เนาะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราทำตรงเนี้ยเราก็ทำบ่ได้ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช
โอเค่
ช่วยไหมช่วยไหม
อ่ะอ่ะเราใช้ความรู้เรื่อง
มา
conjugate เนาะ
ลิมิตของ
อ่ะความ
มันเป็น
ความรู้เรื่อง
ลิมิตของ h x บวก h ใช่ไหม
ค่านี้คือ
แล้วถ้ามันไม่เป็นเป็นแค่ลบ
conjugate ใช่ไหม
ใช่
x บวกด้วย
อ่ะค่าของ conjugate ตัวนี้คืออะไร
ก็จะเป็นลบ x บวก
เราก็
รากที่สอง
คูณทั้งเศษและส่วนเอ้ยคูณไปทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเป็นเท่าไหร่
ได้
ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์รากที่สองของ
X บวก
x บวก h
S
ลบ x
X
ส่วนด้วย h
S
มันเลื่อนมาได้นะย้ายไงอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ตัวเท่ากับก็เท่ากันนะ
แล้วก็ต้องกลับมาตรงกลาง
นะครับโอเคจะได้อ่าแล้วเราก็คูณด้วยอะไรนะ
จูเก
การ conjugate ใช่ไหมเป็น
รากที่สองของ x บวก
ของ x บวก h
h บวก
บวกใช่ไหม
ใช่
คูณทั้งเศษและ
ส่วน
โอเคครับ x บวก h อ่ะแล้วเราได้อะไรบ้างตรงนี้
ได้
เราก็จะเอาอันนี้มาเป็นผลต่างกำลังสองเนาะหน้าอุ้ย
หน้ากำลังสอง
หน้าหน้าลบหลังหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะได้เป็น
หน้าบวก
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง
ใช่ครับหน้า
หน้าบวกหลังกำลังสอง
บวกหลังเอ้ยเป็นหน้ากำลังสองใช่ไหม
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองโอเคอ่ะส่วนข้างล่างเหลืออะไร h ที่คูณอยู่กับอะไรรากที่สองของ x บวก h ใช่ไหมที่บวกกับ x ใช่ป่ะรากที่สองของ x ใช่ป่ะโอเคจะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะ รอก่อนนะครับ อ่ะ เฮ้ย อ่ะ ตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่ครับ
X บวก h
x บวก h ใช่ไหมเพราะว่ารากที่สองของตัวนี้เจอกับกำลังสองเนาะ ใช่ไหม
ใช
ครับ
่
โอเคครับ เป็น x บวก h ลบกับอะไร
ลบกับ x
x ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย h ที่คูณอยู่กับรากที่สองของ
x x บวก h
x บวก h บวกรากที่สองของ x ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะ มีอะไรบ้าง อะไร ตอนนี้ x บวก h ลบ x มันบวกกับลบกันเนาะ หาย หายไปใช่ไหม
หาย
โอเคครับ เพราะว่า x อันนี้ x เนาะ
ใช่
ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นลบ x ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ ตัดกัน ปึ๊บ เหลืออะไรอีก เหลือบวก h ใช่ไหม
ใช่
บวก h ของเรากับ h ตัวนี้ h นี้เนาะ
ค่ะ
ก็ตัดกันเป็น
อืม
หนึ่ง
เหลือ เหลือข้างบนเหลือ
หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม อ่า ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์เหลือหนึ่งส่วนด้วย รากที่สองของ
x
x บวก h บวกด้วยรากที่สองของ
x
x ใช่ไหมครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เราก็เทคลิมิตเข้าไปเนาะ เราบอกว่าลิมิตที่ h เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่
จะเป็นหนึ่งส่วนด้วย
รากที่สองของ x บวกศูนย์
x บวก ศูนย์ บวกด้วยรากที่สองของ
x
x ใช่ไหมครับ จะได้เท่ากับ
หนึ่ง
ส่วน
สอง
สอง
รูท x
x ใช่ไหมครับ เพราะว่ารูทถ้าเข้ากันเนาะ บวกกันก็จะได้
สอง
เนาะสองโอเคครับ ดังนั้น f เออเอออนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง root x ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะ การหาอันนี้จะเป็นการหาอนุพันธ์ตามบทนิยามของของเราเนาะ โดยบทนิยามของเรากล่าวคืออะไร ฟังก์ชันของ
H prime
เท่ากับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ โดยฟังก์ชันของ x บวก h ลบกับ
F
ฟังก์ชันของ x ส่วนด้วย h เนาะ
นั่นคือ
โอเค
ทำโดยใช้
ครับ อืม
ดี